หลังจากที่พระบรมศาสดาเนี่ยหมดวิบากอันนั้นแล้วเนี่ยบำเพ็ญทุกขกริยาแบบต่างๆเนี่ย ก็มาฉุกคิดว่า ในสมัยหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ย อายุ7 ขวบใช่ไหมที่ได้ไป งาน เหมือนกับแรกนาขวัญของพระราชบิดาเนี่ยแล้วก็ได้ไปนั่งปฏิบัติอยู่ที่ใต้ต้นว่านะ แล้วสามารถทำอานาปานสติได้สามารถเข้าฌานได้ ก็เลยมาคิดว่า ด้วยวิธีนี้มั้งในการที่จะเป็นเหตุเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถเห็นธรรมตามความเป็นจริงได้ พระโพธิสัตว์ก็เลยเปลี่ยนวิธีมาเสวยพระกายหารนะมา เขาเรียกว่าทำร่างกายนะให้พร้อมสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ถึงได้บรรลุตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพธิ์ เห็นไหม งั้นในรายละเอียดที่ใต้ต้นโพธิ์ก็มีในเรื่องของยามที่หนึ่งอะไร บุพเพนิวาสานุสติญาณอันนี้ได้ด้วยกำลังอะไร ก็กำลังสมาธิถ้าไม่มีกำลังสมาธิในระดับฌานสี่ นะหรือระดับถึงที่ท่านเนี่ยไปเรียนกับ อาราลดาบสอุทกดาบสเนี่ยอากินจัญญาจตนะเนวสัญญานาสัญญานตนะเนี่ยที่เป็น อรูปฌานหรือสมาบัติ8เนี่ยแล้วก็มาทำอภิญญาได้เนี่ยก็ไม่มีทางที่จะทำ บุพเพนิวาสานุสติญาณได้ แต่ด้วยความที่ท่านเนี่ยทำวิชา8มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ได้วิปัสสนาญาณมาไม่รู้กี่ทีแล้วนะที่ไม่ได้จริงๆก็คืออาสวัคยญาณเพราะว่าต้องยั้งไว้ นะก็คือได้วิชา7นั่นแหละ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยสามารถ มีอภิญญาที่เป็นโลกียอภิญญาก็คือบุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยแต่มีวิปัสสนาญาณกำหนดที่ไปเห็นนามรูปในนั้นได้ด้วยก็เลยไปเห็นทุกขสัจจะได้ ในยามกลางเนี่ยก็มาปฏิบัติจุตูปปาตญาณอันนี้ได้ด้วยเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะว่า กำลังสมาธิกำลังของฌานสมาบัติแล้ว ใช่ไหม ก็เป็นเพราะกำลังฌานสมาบัติเนี่ยแล้วก็บวกไปด้วยกับวิปัสสนาญาณเนี่ยก็เลยทำให้พระพุทธองค์พระบรมศาสดาเนี่ยได้ เขาเรียกว่าญาณที่เรียกได้ว่า อันแรกก็คือนามรูปปริเฉทญาณพอ ในต้นยามต้นพอยามกลางนี่ก็เลยได้ นามรูปปริกหญาณก็คือเห็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเพราะว่าไปมีตาที่เห็นว่า ทำกรรมอย่างนี้ปฏิสนธิอย่างนี้ทำกรรมแบบนี้ไปเกิดเป็นแบบนี้ของสัตว์โลกต่างๆก็เลยทำให้เข้าใจเหตุแห่งการเกิด เห็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิดแล้วก็ทำให้เข้าใจในปฏิจจสมุปบาท รู้ของเหตุของ ขันธ์ห้าที่ได้มาเหตุของทุกขสัจ งั้นสองยามนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านเนี่ยแทงตลอดในเรื่องของทุกขสัจกับ สมุทัยอริยสัจ พอยามที่สามเนี่ยก็เลยมาทำวิปัสสนา ถึงทำให้เกิดอาสวัคยญาณแล้วก็เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ก็สามารถก็เรียกว่าตรัสรู้ธรรมได้ ก็ได้ด้วยเพราะอะไร ด้วยวิปัสสนาญาณที่มีกำลังของสมาธิก็คือกำลังของฌานสมาบัติแล้วก็ได้ทั้งวิชาที่เป็น เขาเรียกว่าอภิญญาที่เป็นโลกียอภิญญาแล้วก็ที่เป็น อภิญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณด้วย เราก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่าสมาธินี่สำคัญมากๆนะถ้าเราจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาเนี่ย เราจะต้อง เข้าใจถึงว่า พระพุทธเจ้าก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความสำคัญในการที่จะทำให้บรรลุธรรมเป็นอย่างไร